รถเก๋งมือสอง Toyota Corolla Altis นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี 04 ค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เบนซินนะคะ ผู้ขายได้แจ้งไว้ว่าเป็นรถบ้านนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆค่ะ ขับดีไม่เคยติดแก๊สนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย ความร้อนไม่มีค่ะ ขับทางไกลได้สบาย แอร์เย็น เครื่องเสียงมีนะคะ ฟังเพลงได้สบายค่ะ เกียร์ออโต้ เบาะภายในสภาพสวยมาในโทนของสีครีมเลยทีเดียวนะคะ กว้างๆค่ะทุกท่าน แอร์เย็นฉ่ำสบายตลอดทั้งคันค่ะ พวงมาลัยพาวเวอร์ขับเบาสบายคล่องตัวนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ สีภายนอกยังดูดี ภายในก็ยังสวย ภาษี 68 ค่ะ เล่มครบนะคะ ราคา 69,000 บาทค่ะ ราคาสดนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดดูรถ อย่าลืมอัปเดตสถานะของรถก่อนด้วยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ที่แอดได้ใส่ไว้ให้เลยนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ